สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้11บเอดมงครึ่งเพิ่ตื่นแล้วนะฮะรูกกันค่ะ ทุกคนคะ่ะหลังจากที่ออกจากไดเอทเนี่ยคือสำคัญมากๆเลยนะคือ เวลาที่เราไดเอทเนี่ยเราควบคุมปริมาณอาหารที่เรากินใช่ไหมแล้วเราก็ออกกําลังกายอย่างสม่ำเสมอแต่พอเราหลังออกจากไดเอทปุ๊บหลายคนเนี่ยจะเกิดอาการโยโย่นะคะเพียงเพราะว่าตอนที่ไดเอทเนี่ยไม่ได้กินอาหารที่แบบอยากกินนะพอหลังใจไดเอทนะคะพอหลังใจที่แบบเราได้หุ่นที่เราต้องการแล้วเนี่ยหลายคนก็จะกลับไปกินอาหารแบบเดิมนะคะแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกกําลังกายนะก็คือกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมสุดท้ายหุน่นแล้วก็รูปร่างแบบเดิ มันก็จะกลับมานะคะเพนก็เลยอยากให้ทุกคนนะคะที่ออกจากไดเอทเสร็จแล้วเนี่ย mm hmm. ก็ควบคุมอาหารทานอาหารให้ดีนะคะแล้วก็ออกกําลังกายบ้างให้สม่าเสมอนะสําหรับตัวเพนเนี่ยถ้าเพนออกจากไดเอทแล้วเนี่ยเพนก็จะทานอาหารคลีนหนึ่งมื้อนะคะแล้วก็ไม่เคีนหนึ่งมื้อประมาณนี้นะคือเราเนี่ยได้หุ่นแบบนั้นมาอย่างไงเราก็จะต้องทําแบบนั้นเนี่ย ไปตลอดนะคะทําให้มันเป็นไลฟ์สไตล์ของเราไปเลยแพนถึงบอกนะคะว่าเวลาที่เราทําอาหารคลีนเนี่ยเราก็ทําให้มันอร่อยนะคะทําให้มันถูกปากเราให้มันเป็นไลฟ์สไตล์ของเราไปเลยเราจะไม่ต้องมาแบบตะบะแตกนะคะไม่ต้องมาเกิดอาการโยโย,โย่อืมเพราะว่าเราเนี่ยจะได้กินอาหารที่เราอยากกินไปด้วยแล้วก็ทานอาหารที่ดีไปด้วยอย่างนี้นะคะมันก็ไม่มีทางโยโย่แน่นอน เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้จะตบีต้ตบานทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะคะขนาดนั้นอย่างนี้แล้วก็บาลานซ์นะคือหลังจากไดเอทเนี่ยคำว่าบาลานซ์สำคัญที่สุดนะคะแต่ตอนที่แพนแบบเคร่งเคร่งทานอาหารนะคะตอนที่เพนลดน้ำหนักแรกๆเนี่ยเพนมีประโยคน,นึงที่เพนพูดกับตัวเองนะว่าแบบเฮ้ยจริงๆอะเรากินทุกอย่างได้แต่เราเลือกที่จะไม่กินเพื่อสุขภาพของเราอืม พ่ก็คิดแบบนี้นะคะตอนนั้นทีนเ่เพนคลิ้งๆอ่ะแล้วหลังจากนั้นก็พยายามหาลฟ์สไตล์ของตัวเองนะคะพยายามหาไปเรื่อยๆค่ะลองทำเพนเค้กลองทำแล้วน่นนี่สุดท้ายโอ้มันก็อร่อยเหมือนกันนี่นาอย่างเงี้ยอาหารคลีนอาหารที่ดีต่อสุขภาพอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้จำเจนี่นามไม่ได้มีแต่ผักไม่ได้มีแต่ไม้อย่างเงี้ยแพนจะมาเปิดโลกให้ทุกคนเอง โลกของคนที่ลดน้ำหนักจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะคะเพนเนี่ยพยายามที่จะทานอาหารที่มาจากธรรมชาตินะคะอย่างกล้วยอย่างอะไรถ้าทุกคนเห็นอย่างเงี้ยเพนจะไม่เพนเป็นคนไม่ชอบทานข้าวนะคะทุกคนไม่ใช่ว่าข้าวทานไม่ได้ข้าวทานได้ปกติเลยแต่เพนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบอืเพนจะทานพวกข้าวโอ๊ตอะไรอย่างนี้มากกว่านะคะคือข้าวเนี่ยก็คือคาร์บคาร์บก็คือคาร์โบไฮเดรตนะคะ อย่างคาร์โบไฮเดตมีอะไรบ้างข้าวแป้งน้ำตาลเผือกมันอย่างเงี้ยทุกคนเพนก็แค่เปลี่ยนจากข้าวมาเป็นมันบ้างโอ๊ตบ้างอะไรเงี้ยนะคะเพนไม่ได้แบบตัดคาร์บอะไรขนาดนั้นนั่นแหละเพนก็ทานอย่างพวกผักอะไรเงี้ยมันก็มีคาร์บนะทุกคนเพนก็ทานตลอดนะคะแต่แค่ไม่ได้แบบทานข้าวอะไรเงี้ยพยายามให้ตัวเองทานให้ครบห้าหมู่นะคะ มีหลายคนเนี่ยถามแพนว่าแพนทานโปรตีนถึงไหมแพนไม่ได้เป็นคนที่เคร่งอะไรขนาดนั้นนะคะว่าแบบจะต้องทานอะไรโปรตีนถึงอะไรแพนไม่ได้คํานวณอะไรมากมายขนาดนั้นแพนก็ใช้ชีวิตปกตินะคะแพนไม่ได้ชั่งน้ําหนักอาหารไม่ได้อะไรแพนพยายามที่จะทําให้โปรตีนอะมันอยู่ในทุกมื้ออาหารของแพนนะแค่นี้เองนะพยายามทานให้ได้มากที่สุด แค่นี้แหละทุกคนง่ายๆพร้อมแล้วค่ะไปออกกำลังกายกันโอ้ยคือแพนแบบปวดกล้ามเนื้อด้วยนะทุกคนแพนปวดแขนเนี่ยตอนที่แพนปวดกล้ามเนื้อแพนออกไหมแพนก็ไม่ได้ปวดมากค่ะแพนก็ออกเพราะว่าตอนที่เราไปออกกําลังกายเนี่ยมันจะไม่ปวดจริงๆนะแพนก็งงเหมือนกันอืช่วงนี้ติดออกกำลังกายของพี่เบเบ้มากเลยนะคะ วันนี้ก็เลยจัดพิลาทิสไปนะโอ้โหแบบหัวใจเต้นตุบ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 ร,รัวเลยนะคะคือดูเหมือนมันไม่เหนื่อยนะแต่มันแบบเฮ้ยเกรงไปทั้งตัวจริงๆนะคะพิลาทิสสุดยอดพวกไอดอลเกาหลีนะคะอย่าง b l a c k พิง k อะไรเงี้ยเขาก็ออกกันนะพิลาทิสแพนออกกำลังกายแล้วแล้วเจ้าวันนี้ก็ไม่ค่อยอินัาแต่ก็เกรงไปทึงตัวเลย เพนเป็นคนเชียงใหม่นะคือถ้าอยู่บ้านเนี่ยแพนก็จะอู้แต่แบบํำเมืองตลอดเลยทุกคนฟังรู้เรื่องไหม <c oughs> คือคำเมืองนะคะแบบภาษาเหนือเนี่ยงแต่ละจังหวัดก็จะไม่เหมือนกันนะคงแพนเนี่ยเป็นสำเนียงเชียงใหม่นะคะเ <c oughs> ชียงใหม่ก็จะพูดช้าๆนะคะแล้วก็เบาคือ <c oughs> หลายคนจะชอบแบบเซลแพนนะคะ เจียงมอยเจียงมอยแบแพนก็ไม่รู้เหมือนกันแพนก็คิดว่าแพนก็ไม่ได้พูดแบบช้าเลยขนาดนั้นนะ <c oughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ทุกคนรู้ไหมว่าถ้าแพนเนี่ยเจอแบบคนภาคกลางนะคะแล้วแพนไปพูดไทยกลางกับเขาเนี่ยแพนจะพูดไม่ถ่อบอะ่ะทุกคนคือเหมือนแบบมันจะสาบเมืองตลอดเลยนะคะแพนก็ไม่เข้าใจว่าทําไมตอนที่แพนแบบอัดวิดีโอหรือว่าอัดสตอรี่เนี่ยแพนพูดไทยกลางแบบเก็คงในระดับหนึ่งนะคะแต่ว่า ถ้าไปเจอคนถ้าพูดกับคนอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นในโทรศัพท์หรือว่าเจอกันอย่างงี้นะคะแล้วพูดกลางเสียแพนเนี่ยไม่ได้เลยเด้อมันจะเนอนนะคะมันไปเลยแล้วก็มีคนบอกว่าไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรน่ารักดีนะคะเป็นแบบสเสน่ห์อะไรอย่เงี้ยเพียงกอโอเคโอเคค่ะน่แ,แหละทุกคนตลกมากถ้าใครที่เจอแพนนะคะแพนก็จะพูดเหนือตลอดเลยอืมบอกว่าเฉยเยแหละไม่มีอะไรนะเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อน นี่คือบล็อกเกอรลี่ที่เพนพิตากนะคะตากมาสองเดทนะทุกคนนี่มันก็จะถ้าเ,าเอาไปอบอีกหน่อยมันก็จะกรอบๆนะผลลัพธ์จากการที่เพนเอาไปอบนะคะก็คือมันไหมจ้าจบจ้าขมปีเลยก <c oughs> ินไม่ได้นะคะไว้ทำรอบใหม่นะวันนี้เพนจะทำสมูตี้นะคะทุกคนอาหารมือลล้อแรกหลักๆของเพนเนี่ยก็จะมีโอ๊ตสมูตี้นะคะแล้วก็ โยเกิร์ตแค่นั้น3อย่างนะคะที่ทำตลอดเลยวันนี้ก็จะมีนี่นะคะสตรอบเบอรี่แล้วก็มิกซ์เบอร์รี่นมอ,อัลมอนด์แล้วก็น้อกล้วยที่น่าสงสารนะคะนอนเหี่ยวเฉาอยู่ในตู้เย็นนะทุกคนแล้วก็ผงโปรตีน,นะคะ่ะสูทตี้วันนี้นะคะก็แสนง่ายมากมีมิกซ์เบอร์รี่สตรอบเบอรี่นะคะแล้วก็บาดาน่านะใส่นมอ,อัลมอนด์เล็กน้อย 1..2..3 เนื้อสูตดีมากแพนท็อปด้วยกีวีนะคะกล้วยแล้วก็วอลนัทนะแพนชอบทุกอย่างเลยที่แพนทำนะคะทำเองกินเองอม,มีหลายคนนะคะถามมาว่ากินเท่านี้เนี่ยไม่หิวหรอจริงๆแพนอิ่มนะทุกคนเพราะว่าแพนเนี่ย ตื่นประมาณ11โมงใช่ไหมแล้วเพนก็ออกกาลังกายนะคะเพนมาทําอาหารเนี่ยประมาณบ่ายโมงทาอาหารเสร็จก็ประมาณ2โมงนะคะตอนนี้เนี่ยสองโมงเพนได้กินละแล้วก็เพนจะกินอีกทีนะคะ4ี่โมงนะคะทุกคนมันไม่มีเวลาให้เพนได้หิวนะพราะสี่นะโมงเพนก็อัดแน่นจัดเต็มเลยนะแล้วก็ตอนมือดึกก็ไม่กินแล้วนะคะดื่มน้ําอย่างเดียวมาเอาเต้าน้องสวัสดีทุกคนนะคะ ทำหน้าทำตายิ้มบ้างนะทุกทีนี่เพนถ่ายลงก็คือหน้าบึ้งนะแพนนี่ดู BTS in the soup ค่ะทุกคนแล้วเพนเห็นวีนะคะทำเมนูนี้แล้วมันง่ายมากๆแพนเลยเฮ้ยอยากลองทำดูนะคะน่าสนใจดีนะโดยการใส่ข้าวนะคะแล้วก็ใส่ทูน่าแล้วก็ใส่ไมายนสมันดูทำง่ายนะคะเพนก็เลยมาทำนะ บางทานเป็นเหตดนะคะจากคนที่ไม่กินข้าวอย่างแพนนี้ก็ต้องได้มากินข้าวเพราะว่าโดนตกค่ะแล้วแพนก็เอาเห็ดนะคะมาผัาดกับไข่นะเดี๋ยวจะเอาราดไว้บนข้าวแพนจะปรุงแค่เกลือแล้วก็พริกไทยนะคะ คนให้น้องสุกนิดนดหน่อยๆน,นะคะเวลาที่เราราดไปบนข้าวเนี่ยมันจะได้แบบชํำๆอะไรงี้ว้าวอยากให้ลองจริงๆเลยคะ่ะเมนูนี้เมนูนี้นะคะได้มาแล้วจากการที่ดู BTS in the soup นะคะคือดูเยอะมากคือช่วงนี้ติดตาม BTS นะคะแล้วก็ได้เมนูนี้มานะคะพี่วีนะคะเป็นคนทำแล้วคือ อันนี้นะคะหมูย่างแม่เพรยทําเองเพรก็เลยเอามาทานด้วยนะข้าวเกาหลีนะคะเขาจะเหนียวเหนียวกว่าบ้านเรานะบ้านเราเนี่ยวคุกโอมันจะคล้ายกับข้าวเมลนิดนึงนะแต่มันอร่อยเว้ทุกคนอร่อยมากจริงๆลองไปทํากันดูนะคะแล้วก็ทําง่ายด้วยแค่มีข้าวทูนหน้านะคะแล้วก็ใส่น้ําสลัดหรือว่ามายองเนสนะปังนะคะ เป็นแบบเมนูอง,อง่ายๆนะแล้วแพนก็เลยเอาไข่เดี๋ยวราดเข้าไปด้วยนะคะเพื่อให้แบบเอ้ยมีอะไรนิดนึงนะคะเดี๋ยวมันจะเหมือนข้าวแมวเกินนะเมนูนี้โปรตีนก็คือฉ่ำมากๆนะคะโปรตีนสุดยอดไดเอทฟลอกวันที่7ผ่านไปแล้วเรียบร้อยนะคะ7วันมานี้หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้สูตรอาหารคลีนที่แบบอร่อยๆนะคะเอาไปทำกันนะจะได้ไม่เบื่อชีวิตจะได้ไม่จืดไม่ชื่นนะคะตอนลดน้ำหนักนะ ก็เดี๋ยวแพนอาจจะมีฟลอกนะคะที่แบบหลังจากได้อ็ดแล้วเนี่ยแพนดูแลตัวเองยังไงนะก็ไว้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ